หลังจากไม่ได้อยู่บ้านมาหลายวันนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านกันค่ะ พบสิ่งนี้ค่ะ ดอกไม้ สีม่วงงามอร่ามเลยนะคะ เราเรียกดอกไม้นี้ว่า ม่วงมงคลค่ะ เราต้องให้น้ำแล้วนะคะ เช้านี้คุณครูก็เลยถือโอกาสมาให้น้ำต้นไม้บริเวณหน้าบ้าน มีมากมายหลายชนิดเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ
กำลังออกดอกเลย นี่ค่ะ นี่ ม่วงมงคล สวยมากเลย
อากาศดีอย่างนี้คุณครูก็ต้องขอนำเสนอหรือขออวดค่ะ ดอกไม้ที่บ้านครูตอนนี้กำลังออกมากมายหลายชนิด นี่ก็ชวนชมค่ะ สีแดงสดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ รดน้ำต้นไม้ รดทุกๆต้นที่มีความเขียวสด และก็มีความสวยงาม อย่างเช่นต้นนี้คุณครูจะขอนำเสนอนะคะ อันนี้ต้นลิปสติกค่ะ ออกดอกสวยมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ สีแดงสะพรั่งเลย เขาเป็นต้นไม้ที่คุณครูเพิ่งจะเอาเข้ามาปลูกไว้ในบริเวณบ้าน เป็นไม้แฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ ส่วนต้นที่จะนำเสนออันนี้เป็นต้นโมกนะคะ ช่วงนี้จะออกดอกหอม หอมมากๆเลย เห็นไหมคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ เช้านี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆที่บ้านนะคะ วันนี้ว่างไม่ได้ไปไหน ก็เลยออกมาทำกิจกรรมบริเวณรอบๆที่ศาลาแล้วก็หน้าบ้านรดต้นไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ เรารดต้นไม้ต้นไร่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทานกาแฟค่ะ ทานกาแฟอันนี้ <laughs> เป็นอาหารที่เราจะทานมื้อเช้ากับกาแฟนะคะ ก็ทำคาร์บมาแล้วนะคะ นับคาร์บเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ก็ยังอดไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ขอยกเว้นวันหนึ่งก็แล้วของฤดูร้อน ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มออกดอกกันนะคะ ก็บ้านครูส่วนใหญ่ก็จะปลูกต้นไม้ประเภทดูใบไม่มีดอก แต่เช้านี้ตื่นตาตื่นใจกับดอกไม้บริเวณที่หน้าบ้านนะคะ ดอกบัวของครูออกดอกสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยเพื่อนๆคุณครูจะให้ดูนะคะ ดอกบัวไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรปลูกมานาน กระถางนี้เพิ่งจะออกนะคะ สวยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะนำเสนอค่ะ ม่วงมงคลซื้อมา2กระถางกับลูกที่ตลาดสีเขียว
บานสะพรั่ง
ตอนนี้ออกดอกบานสะพรั่งเลย นี่ก็สวยอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ชื่นใจมากเลยได้เห็นดอกไม้ออกในบริเวณบ้านของคุณครู ออกไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ไปเจอดอกพวงครามค่ะ ออกดอกอีกเช่นกัน สวยงดงามมากเลย ยังไม่พอเจอนี่ค่ะ ข้างหลังของครู ต้นชวนชม นี่ก็ออกดอกบานสะพรั่งแดงสดเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้นนี้คุณครูจำได้ คุณครูจำไม่ได้นะคะ ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ออกดอกสีขาวสวยงามมากเลยนี่ค่ะ นี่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 ค่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่เลยนะคะ ค่ะ นี่ เพื่อนๆดูสิ ดอกโต ใหญ่กว่ามือคุณครูอีกนะ เห็นไหม ชื่นใจ อันนี้ขออนุญาตทานมือนะคะ ซื้อมา ร้านนี้นี่ คุณครูก็จะเป็นลูกค้าเขานะคะ ทานกับผัก เมื่อวานขับรถไปทำธุระนะคะ ก็เจอสิ่งนี้ค่ะ นี่ เปาเปาโดนัทนมสด เขาขายอยู่ตรงบริเวณไฟแดงนะคะ แยกไฟแดงคุณครูก็เลยสนับสนุนเข้ามานะคะ เพราะคนขายน่ะเป็นลูกศิษย์ ซื้อมาเมื่อวาน แต่ก็โอเค เดี๋ยวคุณครูขอตัวทานก่อนนะคะ เพราะว่าคุณครูมีภารกิจ เดี๋ยวจะไปรดต้นไม้ให้อาหารน้องแมว กิจกรรมวันนี้ก็ขอทำกิจกรรมที่บ้าน ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะตอนเย็นๆครูมีโปรแกรมว่าคุณครูจะเข้าสวน เดี๋ยวตอนนี้ขอทำภารกิจที่บ้านให้เต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวจะรดต้นไม้ค่ะ
ค่ะ พอดีคุณครูกำลังจะเข้าบ้านนะคะ รถการไฟฟ้าก็มาพอดีเลยค่ะ ก็มาขออนุญาตตัดต้นไม้ที่สูงใกล้จะละสายไฟฟ้าแรงสูงนะคะ คุณครูก็อนุญาตค่ะ ดีสิคะ เราก็จะได้ปลอดภัยไปด้วย ก็ทำงานกันแบบเข้มแข็งมากเลยนะคะ กระเช้าก็สูงมาก คุณครูแอบส่องค่ะเพื่อนๆ แอบส่องเขาทำงานว่าเขาทำงานอย่างไรนะคะ เขาตัดเร็วมากเลย พนักงานของเขาก็ค่อนข้างมีฝีมือเห็นไหมคะ เขาตัดมาให้กระเทือนต้นไม้ข้างล่างของคุณครูเลย กิ่งที่ตกลงไปก็จะเป็นกิ่งเล็กๆนะคะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ